สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ยังคงเป็นการเฉลยข้อสอบกลางภาคฟิสิกส์ทั่วไปหนึ่งเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile อยู่ โจทย์บอกว่าก้อนหินถูกทำให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ในแนวระดับก่อน ย้ำเลยนะครับ ก่อนที่จะตกหน้าผาสูง สิบห้า เมตร โจทย์ข้อนี้บอกอะไรเราครับ บอกเป็นในว่ามันมีเฉพาะความเร็วในแนวแกน x เท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที หลังจากที่ตกลงมาแล้วนะครับ มันจะเคลื่อนที่แบบ projectile คำถามคือ ก้อนหินที่ตกลงมานี้จะตกโดนตึกหรือไม่ที่ระยะห่างออกไป สามสิบ เมตร ความหมายของคำว่าโดนตึกก็คือ โดนส่วนใดส่วนหนึ่งของตึก ก็ถือว่าโดนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้กัน โดยใช้สมการของคุณสุวัฒน์นั่นเอง S U V A T ผมก็จะเขียนสมการของคุณสุวัฒน์เป็นสองแกน ก็คือแกน x กับแกน y เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนที่แบบ projectile นี้ก่อนนะครับว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร จากการเคลื่อนที่นี้อ่ะสมมุติสมมุตินะครับ สมมุติเรามีวิธีการในการพิสูจน์หลายแบบมากว่าก้อนหินตัวนี้จะโดนตึกหรือไม่ ผมสมมุติว่ามันโดนแล้วกันนี่คือวิถีของมันอ่ะสมมุติว่ามันโดนตรงนี้ วิถีการเคลื่อนที่แบบ projectile ตัวนี้ครับ มันประกอบไปด้วยการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แกน x เคลื่อนที่ยังไง มันก็เคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดท้ายตรงนี้ครับ ได้ เอส เอ็กซ์ ออกมามีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตร ส่วนแกน y มันก็คือเคลื่อนที่ลงมาตืดจนกระทั่งถึงจุดที่มันชนกับตึก อันนี้เรายังไม่รู้ครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องมาหากันว่ามันจะตกจากจุดเดิมลงมาเป็นระยะกระจัด เอส วาย เท่ากับเท่าไหร่ ผมก็จะวิเคราะห์คุณสุวัฒน์ทีละแกน แกน x ก่อนนะครับ S ในแนวแกน x คือเท่าไหร่ครับ สามสิบ เมตร ก็เขียนลงไปเลย สามสิบ เมตร U x ความเร็วต้นในแนวแกน x คือเท่าไหร่ครับ โจทย์กำหนดมาแล้วก็คือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วปลายก็ต้องตอบได้แล้วนะครับ ตอนนี้คือมันมีค่าเท่าเดิม เพราะว่าความเร็วในแนวระดับมีค่าคงที่ ในเมื่อมันคงที่ตัวนี้ครับเนี่ยผูกติดกันผลที่ตามมาคืออะไรครับ ความเร่งมีค่าเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ส่วนเวลาเนี่ยเราต้องหาอยู่แล้ว แกน y เราจะต้องหา s ในแนวแกน y ใช่ไหม เพื่อพิจารณาดูว่ามันจะตกชนตึกหรือเปล่า ความเร็วต้นในแนวแกน y อันเนี้ยต้องตอบได้เนาะศูนย์เมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วปลายในแนวแกน y ไม่ได้บอกมา และที่ควรจะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือความเร่ง ลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง ตอนนี้เราจะหาอะไรเอ่ย เราจะหาระยะ เอส วาย เราจะหาระยะ เอส วาย จากสมการใดดี <laughs> เราจะหาจากสมการนี้ครับ เอส วาย เท่ากับ ยู วาย ที บวก หนึ่งส่วนสอง เอ วาย ที กำลังสอง เราจะดูที่แกน y เท่านั้นนะครับ uy เป็นเท่าไหร่ครับ uy เป็นศูนย์ ตัวนี้ก็จะหายไป ก็จะเหลือเพียงแค่ เอส วาย เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ วาย ที กำลังสอง แต่ตัวที่เราจะต้องหาก็คือตัวนี้นะครับ t ทีนี้ถ้าเรามาลองมองดูแกน x กับแกน y แกนที่จะสามารถทำให้เราหา t ได้ง่ายที่สุดก็ต้องเป็นแกน x ถูกไหม ทำไมถึงมองที่แกน x เพราะว่ามันมีตัวแปรที่เรายังไม่ทราบแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเจ้าตัว t ดังนั้นผมจะหา t จากแกน x นะครับ โดยใช้สมการไหนเอ่ย ผมก็จะใช้สมการ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที บวก หนึ่งส่วนสอง เอ เอ็กซ์ ที กำลังสองนี่แหละนะครับ โดยที่เราทราบอยู่แล้วว่า a ในแนวแกน x มันมีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้น เอส เอ็กซ์ ของผมก็มีค่าเท่ากับ สามสิบ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คือ ยี่สิบ คูณกับ t อ่า โอเค สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบ t t เดียวก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า วินาที ตอนนี้ผมได้ t เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ หนึ่งจุดห้า วินาที ผมก็จะเอา t มาแทนลงในสมการนี้นะครับ อ่ะ มาแทนลองดูสิ เอส วาย คือตัวที่เราต้องการหาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ทำไมต้องเป็นลบล่ะ เพราะว่ามันคือ เก้าจุดแปด t คือ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ผมได้ เอส วาย ออกมามีค่าเท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า เมตร เอาล่ะ ได้คำตอบตรงนี้มา เราต้องมาวิเคราะห์ครับว่าคำว่าลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า เมตร ความหมายของมันคืออะไร กลับมาดูที่รูปภาพครับ ตรงนี้ เอส วาย ที่เราหาได้เมื่อกี้คือลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า เมตร ความหมายคือตอนที่วัตถุนะครับ มีการกระจัดในแนวแกน x ออกมา สามสิบ เมตรเนี่ย เจ้าวัตถุที่อยู่ในแนวแกน y เนี่ย มันตกลงมาตืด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 สิบห้าอ่ะสมมตินะครับ ตกลงมา สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า เมตร หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ากรณีนี้ครับ ก้อนหินชนตึกนะครับ ก้อนหินชนตึก โดยระยะที่ชนตึกก็คืออยู่ต่ำกว่าหน้าผาลงมา สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า เมตร หรือใครจะเอา สิบห้า ตั้งนะครับ แล้วก็ลบจาก สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า เมตร ก็จะได้ระยะที่มัน มันอะไรครับ <laughs> สูงจากพื้น สามจุดเก้าเจ็ดห้า เมตรนะครับ โอเค ข้อ A นะครับ ตอบว่าชนตึกนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อ B บ้าง ข้อ B ถามอะไรครับ ชนตึก อ่ะ สมมติว่ามันชนตึกนะ เราก็จะมาหาความเร็วขณะชนตึกกัน แน่นอนครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มันจะต้องมีความเร็วทั้งในแนวแกนไหนบ้างครับ x แล้วก็แกน y ใช่ไหม อันนี้คือเราต้องหา v x แล้วก็ v y แต่เราทราบแล้วนะครับว่า vx มันเป็นไงครับ มัน มันคงที่ครับ คงที่ตลอด ซึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที มีแค่ vy เท่านั้นที่เราจะมาหา โอเค เราเมื่อเราทราบค่าต่างๆ แล้วเราก็กลับมาแทนค่ามันลงไปครับเนี่ย เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ครับ ลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์สองห้า นะครับ เราก็ได้ทีละ t คือ หนึ่งจุดห้า วินาที อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า วินาทีเท่ากัน ก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียวที่เราจะต้องมาหานะครับ โอเค เราจะเลือกใช้สมการไหนดีครับในการหา vy นะครับ สมการก็ไม่ยาก <laughs> แต่ที่ยากคือผมจะเขียนตรงไหนดี อ่ะ เขียนตรงนี้แล้วกัน โอ้ มั่วมาก vy นะครับ vy ของผมก็หาจาก uy บวก ay t นะครับ uy ตรงนี้เราทราบว่ามันเป็นไงเอ่ย มันเป็น ศูนย์ นะครับ อ่ะ vy ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วน อ่ะ ไม่มี หนึ่งส่วนสอง โทษที ay คือเท่าไหร่ครับ เก้า จุดแปด t คือ หนึ่งจุดห้า เอาละได้ออกมามีค่าเท่ากับลบ สิบสี่จุดเจ็ด เมตรต่อวินาทีอ่าเมื่อหาได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่คำตอบนะคำตอบคือเราจะต้องมาหา v ลับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเขียนรูปให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับณจุดนี้นะครับข้อ B <laughs> ต่อเราได้ vx ออกมามีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที vy นะครับอยู่ในทิศลงคือลบ สิบสี่จุดเจ็ด เมตรต่อวินาทีอ่ะเรามาเขียนลูกศรให้ดูหน่อยนิดนึงนะครับ x มาด้านนี้ใช่ไหมครับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ส่วน y ลงมาข้างล่าง สั้นหน่อย โดยประมาณคือ สิบ อ่ะมีลบด้วย สิบสี่จุดเจ็ด เมตรต่อวินาที ถามว่าคำตอบของ v ลับหน้าตาเป็นไงอ่ะเราเรียนมาเยอะแล้ว สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับคำตอบมันก็คือ ลากจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ นี่คือ v ลับของเราว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ไม่ต้องทวนแล้วนะ ทำได้อยู่แล้วนะครับ ทฤษฎีพีทาโกรัส v ลับก็คือ รากที่สองของเงียบ <laughs> เครื่องหมายผมขอตรงๆหน่อย จงตรงจงตรง พิงอ่าเห็นไหมตรง ผมนี่เก่งมากเลย x ก็คือ ยี่สิบกำลังสองบวกกับลบยังไงก็ได้บวกนะ เพราะว่ายกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองผมคิดเร็วมากครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้คำตอบมา ยี่สิบสี่จุดแปดสองเก้า เมตรต่อวินาทีนะนี่คือคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้แบบว่ารวดเร็วมาก เพราะว่าผมง่วงนอนแล้ว ยังไงก็ฝากเช็คแล้วก็ตรวจสอบคำตอบของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าให้ผมหลอกนะ <laughs> จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจหลอกหรอก มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ ก็ลองเช็คดู ผมไม่ได้เช็คอีกรอบนะ อ่ะ เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์